ก็ได้กินมาแต่เนื้อ
สวัสดีครับ จะมาแกะกล่องพัสดุนะฮะทุกคน เป็นอะไรยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ส่งมานานแล้วแต่ลืมดูนะครับ โอ้ อย่าเสียงดัง ถ่ายคลิปอยู่ อย่าเสียงดัง มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ อ๋อ นึกออกแล้ว อันนี้เป็น แอสตาแซนติน บำรุงสายตา อ๋อ นึกออกแล้ว ของเพจแอนนาครับผม เป็นกล่องสุ่มนะ แต่ว่าจะไม่มีรางวัลพิเศษอะไรมานะครับ